น่าจะลงทั้งคู่แหละตอนผมขี่มาเนี่ยเห็นอะไรมันดิ้นๆเห็นคนมันนอนอยู่
เอ๊ะ มันยังไงเหตุการณ์น่าจะเกิด ที่ตอนผมมาผมก็ไม่ได้สังเกตนะ
ตอนพี่มา มีป่ะยังไม่มีป่ะ
นี่ขากลับ ตอนมาก็ไม่สังเกตนะ
อ่า
ถ้าไม่สังเกตไม่รู้หรอกเพราะหญ้ามันบก
ใช่
ถ้าไม่สังเกตไม่รู้หรอก
แล้วมันนอนรถมันทับอยู่ไง
อ๋อคุณงัดออกเหรอ
มันไม่ได้งานมันดิ้นออกมามั้งคานน่าจะคานออกมาแล้ว
อ๋อ เป็นน้ำเราออกมันก็
น่าจะลงมาเนี่ยแหละ
พอรถหักเลยเห็นไหมล่ะมันธรรมดาแล้วพอควรละ เห็นก็หายใจปกติไม่เป็นไรมาก
ตรงกระจก เพิ่งไปขยับเลยผมไปตามรถพยาบาลทุกทีมันมีอยู่ไง
ผมไม่ใช่ไหมเฉียวนี่ก่อน
ใช่ครับ น่าจะลงเนี่ยแหละ
ลงเนี่ย รีบไปไหนเปล่า
ไม่ครับ
อยู่แถวนี้ใช่ไหมล่ะ ไม่พี่จะไปก่อน <laughs> นะฝากให้นะ
ครับ
แจ้งมาแล้วนะแจ้งมาแล้ว
ครับ
ฝากหน่อยนะน้องช่วยหน่อยนะ
ครับครับ
รีบไป แต่ให้น้องเฝ้า ให้น้องเฝ้า
เออ น่าจะเพิ่งลงแหละ
คุณตกปลาตรงนั้นคุณผ่านคุณเห็นไหมล่ะ
อ่า ยังไม่มีอ่ะ น่าจะเพิ่งลงมาเลยแหละ
ตรงนู้นเขากลับมาถึงมาเจอ
เมา
เกิดประมาณ7 โมงอ่ะ มา7 โมงอ่ะ
จมูกมีแผลที่จมูก เลือดไหลจมูก
หัวกระทบกระเทือนอย่างเดียว
ไม่มันตอนนั้นมันยังมีหมวกกันน็อกอยู่ไง ดีก็ใส่หมวกกันน็อก อุบัติเหตุครับออกมาตกปลาครับ เห็นนอนอยู่เนี่ยครับ ป๋ารถพยาบาลมาแล้วครับ
รู้เห
โอน โอน
ผมว่าน่าจะเมาแหละ
โอน โอน
เมาแล้วหล่นข้างทางเนี่ย
โอน โอน เจ็บตากันแล้ว เจ็บตรงไหน เจ็บตรงไหน
เมาว่าน่าจะเมาแหละ
ฮะ
ใครเห็นเหตุการณ์นะคะลุงไม่เห็น
ไม่เห็นครับตอนเห็นตอนนอนแล้วครับ
ไม่มีอะไรเจ็บเลย นอน
เขา
ตอนผมมาเห็นอะ
หงายได้ไหมหน่อยเร็ว
นอนอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
นอนหงายได้ไหม นอนหงายหน่อย เจ็บตรงไหน เจ็บตีนตรงไหนครับ ข้างไหนข้างไหน ข้างไหน สองข้างเลย
ลุกได้อยู่
พอรถมันทับอยู่ตอนนั้นที่ผมเห็นอะ
รู้ตัวไหมเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไม่รู้
ล้มมานานยัง
อายุเท่าไหร่เนี่ย30อ้าปากดิ อ้าปากอีกที อายุเท่าไหร่นะ อายุเท่าไหร่นะ30
ไปไหนมา ไปไหนมาจำเหตุการณ์ได้เปล่า คุณไปไหนมาจำเหตุการณ์ได้ไหม แล้วบ้านอยู่ไหน
ข้างในไม่มีหรอวะ กัดแล้ว กัดครับมาแล้วครับแต้มแรกมาแล้วครับ มาแล้วครับแต้มแรกครับโอ้โหสายสวยเลยครับ แต้มแรกครับใต้สะพานครับผมลงมาใต้สะพานครับ มาแล้วครับแต้มแรกครับของเช้าวันนี้ครับ เอาจนได้เอาจนได้ มาแล้วครับ นี่ครับสภาพหมายเป็นไงครับ นี่ครับมาแล้วครับแต้มแรกครับเช้าครับ นี่มีปลามีตัวโดนครับ โอ้ไซส์สวยแล้วไม่เล็กไม่ใหญ่ครับไซส์พอดีครับประมาณ 3-4 ขีด ประมาณนี้แหละครับส้มนะครับ ของดีเมืองเพชรนะครับตียังไงก็แดกครับ สภาพใต้สะพานเนี่ยครับ เนี่ยตัวขนาดนี้เยอะครับ ก็เมื่อก่อนนี้ก็ เคยมาตีอยู่พักนึงครับก็หายไปเลย เกือบปีแล้ววันนี้ก็ลองเข้ามาสำรวจหมายดูครับใต้สะพานครับ เมื่อสักครู่ ก่อนที่ผมจะมาแถวนี้ครับก็ได้เจออุบัติเหตุนะครับคนเมานะครับ ลงไหลทางลงไปนอนผมก็เห็นเอ๊ะมันตัวอะไร โอ้ หายแล้ว เป็นลูกเป็นคนนะครับเป็นคนดิ้นอยู่ข้างล่างผมก็ไปตามรถพยาบาลก็ไม่เจอนะครับที่หน้าสวนสน ก็พอดี พลเมืองดีโทรไปพอดีแล้วก็ ถึงมือหมอแล้วครับน่าจะปลอดภัยครับไม่น่าจะเป็นอะไรมากเมาครับน่าจะเมาแล้วแหกโค้งลงมา ก็ ขับรถขับลาก็ระวังนะครับ ครับแต้มแรกครับ มีตัว กันแล้วครับ กันแล้วครับโอ้โห มาแล้วครับ แต้มที่สองมาแล้วครับ โอ้ยเต็มเต็มครับเต็มเต็มครับ มุดรั้วมุด สะพานเข้ามาครับ แต้มที่สองครับใส่พอดีพอดีเลยครับ เดี๋ยวครับ หมายข้างทางนะครับ แต้มที่สองครับ มุดรั้วมุดสะพานมาเนี่ยครับ ครับเดี๋ยวขอย้ำทึกภาพครับ มาแล้วครับแต้มที่สองครับส้ม ส้ม ส้มนะครับของดีเมืองเพชรนะครับแต่ยังไงก็แดกครับ เดี๋ยวก็ยังอยู่ที่เดิมครับใต้สะพานครับมุดไปมุดมานะครับ อย่าใส่เงี้ยเยอะนะครับ ดีครับเดี๋ยวเจอนะครับเช้ามีตัวโดนแน่นอนครับ มีอะไรไม่ผิดหวังนะครับสวัสดีครับ กัดแล้ว กัดแล้วครับโอ้โหโดนแล้วครับโอ้โหไซส์สวยครับตัวนี้ โดนแล้วครับ โอ้โหตัวนี้ ใหญ่มากเลยครับไม้เดียวเลยครับ ย่องย่องมาตีไม้เดียวเลยครับ แต้มที่สามครับ โอ้ย ไซส์สวยครับ แม่เจอแหล่งดีๆนี่ก็ มันนะครับอีส้มนี่ก็ ไม่พลาดนะครับอีส้มนี่ตียังไงก็แดกครับ มาอีกแต้มครับ เอาหลุดพอดีแล้ว เดี๋ยวพยายามทึกภาพครับเดี๋ยวตกน้ำตกท่าก็ ครับแต้มที่3ครับ หมายเดียวเลยครับ วนอยู่ใต้สะพานนะครับมุดไปมุดมาเลยครับ แต่แต้มนี้สวยครับใหญ่ก็ไม่หน่อยครับ แต้มที่3ครับส้มครับ ส้มของดีเมืองเพชรครับแต่ยังไงก็แดกครับ ยอดครับเดี๋ยวชมไปเรื่อยๆครับวันนี้ก็ พอมีเวลานะครับเช้าๆครับมีตัวเป็นโดนแน่นอนครับ ฝากผลงานด้วยนะครับ ครับ กัดครับ กัดครับโอ้โหมาตัวแล้วครับ มาแต้มเลยนะครับโอ้โหไซส์ เล็กใหญ่ก็คะกันไปครับมาแต้มครับ มาแต้มแล้วแต้มสี่ครับ ครับ แต้มที่สี่ครับโอ้โห size mini ครับไซส์ปลาเค็มครับ ไซส์ขนาดนี้นะครับพี่ส้มเลยก็ไม่พลาดนะครับ แต่ยังไงก็แดกครับพี่ส้ม ดีครับเดี๋ยวชมเรื่อยๆครับแต้มที่สี่ครับ กัดแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โหไซส์สวยแล้วครับ หมายเดียวแล้วครับ หมายเดียวแล้วครับมาแล้วครับ เมื่อกี้ โดนตะคัดผมตีติดตะคัด ดักตะคัดไว้มาแล้วหมายเดียวแล้วครับ โอ้ไซส์สวยครับ มาแล้วแต้ม ที่ห้าครับ ครับเดี๋ยวพยายามที่ภาพครับ มาครับแต้มที่ห้าครับหมายข้างทางครับ ส้มส้มครับ ส้มของดีเมืองเพชรนะครับส้มตียังไงก็แดงครับแต้มที่ห้าครับ หมายข้างทางข้างถนนเลยครับไม่ใช่ข้างทางครับ ครับเจออีกทีครับ ครับ ครับครับ มาแต้มครับ วันนี้รวยครับ มาแต้มครับ โอ้โหแต้ม มินิ ใส่ปลาเค็มครับ หมายแต้มครับส้มครับตียังไงก็แดงครับโอ้โหไซส์ ปลาเค็มนี่ครับหมายข้างทางข้างถนนนี่ครับมีตัวเป็นโดนนะครับ ตียังไงก็แดงครับพี่ส้มนี่สุดยอดครับดีครับ